สวัสดีและยินดีต้อนรับนักเรียนโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาทุกคนครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว แต่วิกฤตโควิด สิบเก้า ของเราในเวลานี้ก็ยังคงรุนแรงกันอยู่เลยนะครับ ดังนั้นการมอบตัวของนักเรียนใหม่ และการชำระค่าใช้จ่ายประจำปีการศึกษาของนักเรียนทุกคนทุกระดับในครั้งนี้ ก็ยังต้องยึดหลักการ Social Distancing เช่นเคยครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียด ค่าใช้จ่ายประจำปีการศึกษาว่ามีอะไรบ้าง วิธีการชำระค่าใช้จ่ายต้องทำอย่างไร รวมทั้งการส่งเอกสารหลักฐานและข้อควรระวังต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น จนทำให้เราต้องเสียเงินเสียเวลาได้ ฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจศึกษารายละเอียดกันให้ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังคลิป หรือการอ่านเอกสารที่โพสต์ไว้หน้าเว็บโรงเรียนก่อน ซึ่งถ้าหากยังมีข้อสงสัยอยู่ คอยสอบถามทางโรงเรียนเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับ จะได้เป็นการฝึกทักษะการค้นคว้าและวิเคราะห์ข้อมูลของเราไปด้วยเลยยังไงล่ะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย รายละเอียดค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายประจำปีการศึกษานี้ ทางโรงเรียนเขาจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันครับ โดยกลุ่มแรกคือกลุ่ม มหนึ่ง มสี่ และนักเรียนใหม่ทุกชั้นปี มีรายการค่าใช้จ่ายตามนี้เลย ซึ่งยอดรวมทั้งหมดจะประมาณ สองพันสองร้อยสามสิบห้า บาท เพราะนักเรียนเข้าใหม่ทุกคนจะต้องมีค่าชุดพละ เสื้อกีฬาสี กระเป๋านักเรียน คู่มือนักเรียน รวมถึงค่าชมรมผู้ปกครองและครู ซึ่งกลุ่มนี้ทางโรงเรียนได้กำหนดให้ชำระเงินในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากเราจะต้องทราบผลการเรียนกันก่อนนั่นแหละครับ กลุ่มที่สอง สำหรับนักเรียนชั้น มสอง มห้า และนักเรียนกรณีซ้ำชั้น จะมีค่าใช้จ่ายประจำปีการศึกษาตามนี้เลยครับ ซึ่งยอดรวมก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบห้า บาทครับ ส่วนรายการที่หก เงินบริจาคเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อปี ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของผู้ปกครองได้เลยครับ โดยนักเรียนกลุ่มนี้ทางโรงเรียนได้กำหนดให้ชำระเงินระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กลุ่มที่สาม กลุ่มสุดท้ายนี้จะประกอบไปด้วย มสาม และ มหก รายละเอียดค่าใช้จ่ายประจำปีการศึกษาก็จะมีดังนี้ครับ ซึ่งจะมีค่าปกวุฒิบัตรเพิ่มเข้ามา เนื่องจากเป็นชั้นปีที่จะมีการจบการศึกษา ดังนั้นจึงแตกต่างกับกลุ่มที่สองเล็กน้อยครับ ส่วนเงินบริจาคเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อปี ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของผู้ปกครองเช่นกันครับ และนักเรียนกลุ่มนี้ทางโรงเรียนได้กำหนดให้ชำระเงินในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ การชำระเงินและการส่งหลักฐานการชำระ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นครับ เนื่องจากวิกฤตโควิดที่เราเผชิญกันอยู่นั้น ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ ทางโรงเรียนจึงต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ให้ชำระค่าใช้จ่ายประจำปีการศึกษา โดยการโอนเงินมาที่ธนาคารกรุงไทย สาขาสีคิ้ว ชื่อบัญชี เงินสนับสนุนการศึกษาโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา เลขที่บัญชี สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ซึ่งก่อนจะทำการโอน ขอให้ทางผู้ปกครองได้ศึกษารูปแบบและวิธีการส่งหลักฐานการโอนเงินกันก่อนนะครับ ซึ่งทางเราจะขออธิบายแยกออกเป็น สาม รูปแบบ ตามช่องทางการชำระเงินดังนี้ครับ ช่องทางที่ หนึ่ง ผ่านแอปธนาคาร ก่อนที่จะทำการโอน ให้ผู้ปกครองสังเกตที่ช่องบันทึกช่วยจำ ในช่องนั้นให้เราเขียนเป็นชื่อนามสกุลของนักเรียน ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นเมื่อโอนเสร็จ ให้บันทึกสลิปนั้นเก็บไว้ให้ดี และส่งสลิปการโอนเงินมาให้กับครูที่ปรึกษา โดยผ่านทางกลุ่มไลน์ของห้องนักเรียนครับ ช่องทางที่สอง ชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร ให้ผู้ปกครองเก็บสลิปการโอนเงินหลังจากชำระเงินเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เขียนชื่อนามสกุลของนักเรียน ชั้นเรียน เลขที่ ลงในสลิป แล้วก็ถ่ายรูปสลิปการโอนเงินมาให้ครูที่ปรึกษา โดยผ่านทางกลุ่มไลน์ของห้องเรียนของนักเรียนนั่นแหละครับ และที่สำคัญผู้ปกครองควรจะถ่ายเอกสารสลิปการชำระเงินเก็บเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการสูญหาย เผื่อมีข้อผิดพลาดขึ้นมา จะได้มีเอกสารสำรองเอาไว้ใช้เป็นหลักฐานในการยืนยันครับ ช่องทางที่สาม ชำระเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ช่องทางนี้ผู้ปกครองอาจจะต้องเช็คให้ดีนะครับว่าตู้ เอ ที เอ็ม ที่ท่านใช้อยู่นั้น สามารถพิมพ์สลิปออกมาให้ท่านได้ เพราะบางเครื่องอาจมีปัญหากระดาษหมด จนส่งผลให้คนโอนมีอาการหน้าซีด เหงื่อตกก็เป็นได้นะครับ อันนี้พูดจากประสบการณ์ของผมเองเลย หลังจากที่ท่านโอนเงินเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ปกครองเก็บสลิปการโอนเงิน และเขียนชื่อนามสกุล ชั้นเรียน เลขที่ของนักเรียน ลงในสลิป แล้วถ่ายรูปสลิปการโอนเงินมาให้กับครูที่ปรึกษา โดยผ่านช่องทางกลุ่มไลน์ของห้องนักเรียนนั่นแหละครับ และแน่นอนนะครับว่าผู้ปกครองควรจะถ่ายเอกสารสลิปการชำระเงินเอาไว้ เพื่อเป็นหลักฐานสำคัญกรณีฉุกเฉินด้วยนะครับ ข้อแนะนำ อย่างแรกนะครับ หลักฐานการโอนเงินในแต่ละสลิปนั้น ให้ใช้เพียงหนึ่งสลิปต่อนักเรียนหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ เช่น หากผู้ปกครองมีบุตรหลานสองคน ก็ให้โอนแยกคนละหนึ่งสลิปเท่านั้นเองครับ เราจะไม่เอามารวมกัน เพื่อป้องกันการสับสนในการส่งข้อมูลหลักฐานให้กับทางโรงเรียนครับ สอง นะครับ อย่าลืมว่าการส่งสลิปชำระเงินนั้น จะต้องแจ้งชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ ผ่านทางกลุ่มไลน์ของห้องเรียนนะครับ สาม กรณีที่เป็นนักเรียนใหม่ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพวกเรานั้นจะยังไม่มีกลุ่มไลน์ห้องเรียนกันใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นให้นักเรียนที่เข้าใหม่ทุกระดับชั้น แนบสลิปการชำระเงินมาพร้อมกับเอกสารมอบตัวได้เลย สี่ ให้ทางผู้ปกครองและนักเรียนนำใบเสร็จค่าเครื่องแบบนักเรียนมาติดต่อขอรับเงินค่าเครื่องแบบตามที่รัฐจัดสรรได้ที่การเงินในช่วงเวลาเปิดภาคเรียนเท่านั้นนะครับ โดยนักเรียนระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม ทางรัฐเขาจะจัดสรรให้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนระดับชั้นม สี่ ถึงม หก ทางรัฐได้จัดสรรไว้ให้ ห้าร้อย บาทครับ คำเตือน เมื่อชำระค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทางนักเรียนไม่สามารถมาเรียนได้ ทางโรงเรียนจะขอสงวนสิทธิ์ไม่คืนค่าใช้จ่ายในทุกกรณีนะครับ ฉะนั้นต้องวางแผนกันให้ดีๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้นักเรียนทุกคนคอยติดตามข่าวสารจากทางโรงเรียนอย่างใกล้ชิด ที่ช่องทางเว็บไซต์ของโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา เพราะหากมีข่าวอัปเดตขึ้นมาเมื่อไหร่ ทางโรงเรียนจะเร่งนำมาประกาศที่บนเว็บไซต์อย่างแน่นอนครับ และหากรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกันกด Subscribe ไลค์แชร์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้ได้ชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ